ตอนนี้เราก็อยู่กับสมาร์ทโฟน ห้าจี รุ่นล่าสุดของทาง Samsung นะครับ นั่นก็คือเจ้า Samsung Galaxy A หนึ่งสี่ ห้าจี นั่นเองครับผม เป็นสมาร์ทโฟน ห้าจี ที่ขายใน rate ราคาไม่เกิน เจ็ดพัน บาทนะครับ มาพร้อมกับสเปคที่น่าสนใจมาก ๆ เลย ได้หน้าจอขนาดใหญ่ครับอยู่ที่ หกจุดหก นิ้ว แล้วก็มาพร้อมกับ refresh rate หน้าจอสูงอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์เลย ความละเอียดของตัวจอนะครับเป็นจอ Full HD Plus ครับเพื่อนๆ แล้วก็ตัวชิปประมวลผลของเขานะครับจะเป็นตัว MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย ห้าจี มาพร้อมกับ Ram สี่ กิก บวก RAM Plus ได้อีก สี่ กิกนะครับ ROM เนี่ยได้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเลย กล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้าน กล้องหลัง สาม เลนส์ครับผมมีความละเอียดหลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านครับผม แล้วก็ในเรื่องตัวแบตเตอรี่ก็ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ แต่ว่ามารอบนี้ตัวกล่องเป็นกล่องบางแล้วนะครับเพื่อนๆ แน่นอนไม่มีหัวชาร์จแถมมาให้นะครับ จะมีแค่สายชาร์จเนาะ แล้วก็ตัว Android เนี่ยเป็น Android เวอร์ชันสิบสาม นะครับ แล้วก็ตัว One ยู ไอ เนี่ยก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เชื่อมต่อ ห้าจี ได้ Wi-Fi รองรับ สองจุดสี่ GHz ห้า GHz นะครับ แบตเตอรี่ก็อึดใช้งานได้ทนนะครับเพื่อนๆ สแกนลายนิ้วมือด้านข้าง ตัวสีก็ทำออกมาได้สวยมากๆเลยนะครับผม โดยรวมแล้วเขาเป็นสมาร์ทโฟน ห้าจี ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ